สวัสดีครับ พบกับรายการรีวิวแบบกากากับ Icecyvictory นะครับ วันนี้เราทำคอนเทนต์แบบ เขาเรียกว่าคอนเทนต์เกลือๆดีนะคอนเทนต์เกลือ เขาเรียกว่าคอนเทนต์เกลือดีกว่า ก็คือว่า ขนม1แพ็คเนี่ยของโอเดนย่าเนี่ยที่เขา บอกว่า1แพ็คจะมีวิบวับ อยู่แค่ห่อเดียวนะครับ1แพ็คมี8ซอง พอ8ซอง5 7ซองคือ เป็นไพ่ธรรมดาไพ่เกลือเขาเรียกกันว่าไพ่เกลือไพ่ธรรมดานะ ก็ ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งหลายคอมเมนต์เลยแหละเขาบอกว่าบางทีเนี่ยแพ็คหนึ่งอ่ะ มีวิบวับ2ใบเว้ย เฮ้ย เอาแล้วไงกู ซึ่งเป็นเวลาเหมาะเจาะที่ผมแกะแพ็ค แล้วเจอวิบวับแล้วที่เหลือผมไม่แกะต่อนะครับ เป็นจำนวนทั้งหมด5ซอง เขาบอกว่าถ้าใครที่ได้เนี่ยคือแม่งโคตรโชคดีเลยนะครับจริงๆ คือบางคนเขาบอกตั้งแต่สะสมมาเพิ่งเจอแพ็คหนึ่งที่มีซ้ำมี R 2ใบวิบวับอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีเขาบอกว่าเจอการ์ด N การ์ดธรรมดาในปกติห่อหนึ่งเนี่ยในแพ็คเนี้ย มันจะมี2ใบใช่ไหมบางทีเขาก็เจอการ์ดธรรมดา3ใบอะไรอย่างเงี้ย เจอการ์ด ธรรมดา2ใบแล้วก็การ์ดวิบวับ1ใบเนี่ยเขาเรียกว่าแพ็ค error แพ็ค error นี่รู้จักจากพี่พานุนะครับพี่พานุ เขาเรียกกันว่าแพ็ค error โอเค เดี๋ยวผมจะลองแกะดูบ้างเผื่ออาจจะแจ็คพอตเจอแพ็ค error นะครับ ก็อันนี้เป็นล็อตแบบเกลือๆเลยนะครับที่เขาบอกว่า ล็อต29เดือน4นะครับ29เดือน4 2022 T 29นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูแล้วกันว่ามันจะเกลืออย่างที่เขาว่าไหม ผมไปเอากรรไกรก่อนดีกว่า มีทั้งหมด5ห่อนะ มาห่อแรกนะครับ สาธุ คือแพ็คนี้ผมได้วิบวับไปแล้วไง อ้าวเห็นแล้ว นี่ครับ เกลือตามเคยครับผม ไม่เป็นไร ลองแกะเรื่อยๆแล้วกัน อ๋อไม่ได้มี5ห่อนี่หว่าผมแกะไปแล้วอันนึงสรุปมีแค่4ห่อนี่ว่า4ห่อ4ห่อลองดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ลองแกะดูนะครับ ป๊าบโอ้โหถ้าเจอนี่แจ็คพอตเลยนะ จริง แบบถ้าเป็นแบบไพ่แร SSR อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้หรอกจริงๆนะ นะครับ เกลือครับผม เกลือตามเคย ไปอย่างต่อเนื่องครับ เขาบอกว่าไอ้พวก ซองจอมมันบูเนี่ย
Come on.
มีประวัติเยอะนะซองจอมมันบูอ่ะมีประวัติเยอะ นะครับ การ์ดธรรมดานะครับ การ์ดธรรมดากับ VIP แต่มันไม่ VIP แล้วแหละ มันเกินละ อ้าว โอเคครับ ผมตัดไปโดนการ์ดนิดนึงนะเนี่ย ถ้าโดนการ์ดแล้วเป็นวิบวับนี่ฮาเลยนะครับ ฟึบ ผลสรุปก็คือว่า เกลือทั้งหมดนะครับ ที่แพ็คที่เหลือ คอนเทนต์นี้ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้แหละครับ เกลือล้วนๆ ไม่มีวิบวับผสมนะครับ <sighs> โอเคครับ ก็คลิปต่อไปก็คงจะเป็นพวกโอเดนย่ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไพ่ที่ได้ไปก็จะมีเป็นตามนี้นะครับ นี่ ก็เป็นพวกการ์ดเอ็นนะ ไปละ เจอกัน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสั้นๆแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ